สวัสดีครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ จะมาบอกเกี่ยวกับกิจกรรม เฉพาะแล้วกันก็อย่ามาดูกันว่ากิจกรรมอะไรนะครับก็อย่ามาติดตามได้ในคลิปนี้นะฮะก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้และชมคลิปเหมือนกันนี้ผ่าน playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะแล้วก็สำหรับท่านใดนะที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้าได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องนึงคือการกด Super Thanks ขอบคุณนะครับใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องได้เช่นกันนะครับผม โอเคผมก็ สำหรับกิจกรรม หรือระบบที่มัน ไม่มีเด้งขึ้นมานะครับสำหรับคนที่เล่นทั่วๆไปนะครับ ระบบตัวนี้เนี่ยมันจะ มี เข้ามาใน ID นะครับสำหรับ ID คนที่ ไม่ได้ on หรือไม่ได้เข้ามาเล่นเกมเลยเกิน15วันนะครับผม ก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ย ล็อกอินตลอดเวลาอยู่แล้วจะไม่เคยเจอระบบนี้แน่นอนนะครับผมนี่ฮะ มันจะเขียนว่า เนี่ยรางวัล ที่กลับไปนะครับผม สำหรับหน้าต่างกิจกรรมตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกก็คือสำหรับผู้เล่นที่ไม่ได้ ออนไลน์นะครับก็คือออฟไลน์ไป15วันติดต่อกันนะครับผม มันก็จะมีระบบสมมติเราไม่ได้ on 15วันเรามา on ที่16เนี่ยไอ้ตรงกิจกรรมไอ้รางวัลกลับตรงเนี้ยมันจะเด้งขึ้นมานะครับถามว่ารางวัลกลับตรงนี้เด้งขึ้นมานะครับคนที่ไม่ได้เล่นเลย15วันแล้วกลับมาเล่นใหม่เนี่ยเขาก็จะมีของรางวัลให้นะครับผมเหมือนกันว่า สิทธิ์กลับมาเล่นใหม่อะไรประมาณนี้นะครับผมก็มีอะไรบ้างล่ะนะครับก็คำเชิญกลับไปนะครับผม ก็ กรอกรหัสเชิญนะครับแล้วจะได้รับรางวัลนะครับผมก็มีอะไรบ้างก็มีพวกพลังกายเพชรทองอะไรประมาณนี้นะครับผม อันที่2เนี่ยนะฮะ ก็นี่ครับอันนี้จะเป็นกิจกรรมแจกฟรีนะฮะก็จะมีการล็อกอินหลังจากที่เรา ไม่ได้ล็อกอิน15วันใช่ไหมครับ แล้วเรากลับมาล็อกอินเนี่ยเขาก็จะแจกของรางวัลเลยเนี่ย1 2 3ไล่มาเรื่อยๆ จนถึงวันที่15เขาจะแจกของรางวัลเรา15วันติดต่อกันเลยนะมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้มันจะแบ่งแยกตาม VIP ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ล็อกอินวันที่1ก่อนแล้วกัน ล็อกอินวันที่1เนี่ยนะครับถ้าเป็น VIP 0นะคุณจะได้รับพลังกาย200นะครับผมเพชร50แล้วก็กล่องไอเทม5ชิ้นนะครับผม โอเคไหมครับ ถัดไปนะครับ login วันที่2เนี่ยนะครับ VP0 นะครับคุณจะได้รับเพชร100นะครับ แล้วก็พลังกาย100แล้วก็กล่องไอเทม5นะครับผม ส่วนวันที่2เนี่ยที่เป็น VP1 เนี่ย คุณจะได้รับนะครับ เหรียญแฟด10นะครับหินเมกา10แล้วก็กล่องไอเทมที่เป็นสีเขียวนะฮะอันนี้อย่างที่ผมบอกคือ VP1 ขึ้นไปนะได้รับหมดนะฮะ ในส่วนวันที่3นะครับ VP0 นะ คุณจะได้รับเพชร50นะฮะพลังกาย100แล้วก็กล่องไอเทม5ชิ้นนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็น VP1 ขึ้นไปเนี่ยคุณจะได้รับเหรียญแฟด5หินเมกา5แล้วก็กล่องไอเทมสีฟ้า5นะครับ ถัดไปวันที่4นะครับคุณจะได้รับเพชร50พลังกาย100แล้วก็กล่องไอเทม5นะครับผม แล้วก็ ต่อมานะครับวันที่4ที่เป็น VP2 นี่ VP2 นะครับ อ๋อโอเคขออภัยนะครับไอ้ที่เขียนว่า VP1 ก็คือ VP1 นะ นี่ VP2 อยู่ตรงนี้นะครับ วันที่5เนี่ยนะครับ วันที่4ขออภัยวันที่4เนี่ยนะครับ ก็สำหรับ VP2 นะครับคุณจะได้รับเหรียญแฟตนะฮะ5แล้วก็กล่องนะครับหีบประดับนะฮะผม1ชิ้นนะครับแล้วก็ตั๋วนะครับในส่วนของ ลังนักล่า3ใบนะครับผม ต่อมาวันที่5นะครับวันที่5คุณจะได้รับเพชร50นะฮะ แล้วก็ พลังกาย100แล้วก็กล่องไอเทม5นะครับ แล้วก็ วันที่5ครับ สำหรับ VP2 นะ คุณจะได้รับนะครับเหรียญแฟต5เหรียญหินเมกา5แล้วก็ ตั๋วนะครับนักล่า5ใบนะครับผม วันที่6เหมือนกันครับได้เพชร50ได้พลังกาย100แล้วก็กล่องไอเทม5นะครับ ต่อมานะครับวันที่6ครับ จะได้รับในส่วนของ วันที่6เป็นแบบ VP0 นะ ต่อมาวันที่6แบบ VP3 นะครับเพื่อรับเหรียญแฟต5แล้วก็กล่องประดับ1นะครับแล้วก็ดิสกิลสีฟ้า1นะครับผม วันที่7เนี่ยนะครับสิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับก็จะมีเพชร200นะครับผมพลังกาย100แล้วก็กล่องไอเทม5นะครับ VP3 เนี่ยจะได้รับเหรียญแฟต10หินเมกา10แล้วก็ไบแม็ก10นะครับผม ต่อมาวันที่8ครับ VP0 นะครับคุณจะได้รับเพชร100พลังกาย150นะครับผมแล้วก็กล่องไอเทม5นะครับ ถัดไปนะครับ เป็นวันที่8นะครับ VP4 นะครับผมคุณจะได้รับในส่วนของเหรียญแฟต5กล่องประดับ1นะครับแล้วก็ใบแม็ก20นะครับผม ต่อมา วันที่9 VP0 นะครับ คุณจะได้รับเพชร100นะครับ แล้วก็พลังกาย150แล้วก็กล่องไอเทม5นะครับผม แล้วก็วันที่9เหมือนกันนะแต่ว่าเป็น VP4 นะคุณก็จะได้รับ เหรียญแฟต5หินเมกา5แล้วก็ใบแม็ก20นะครับผม ต่อมานะครับผมวันที่ 10นะฮะ สำหรับ VP0 เนี่ยคุณจะได้รับเพชร100พลังกาย150นะครับกล่องไอเทม5นะครับผม วันที่ 10 เช่นกันนะครับสำหรับ VP5 นะครับผม ก็จะได้รับเหรียญแฟตนะครับ5แล้วก็กล่องประดับ1แล้วก็ผลึกนะฮะ100นะครับผมผลึกสีทองพลังงานนะครับผม ถัดไปนะครับวันที่ 11นะฮะ VP0 จะได้รับพลังกาย150เพชร100แล้วก็กล่องไอเทม5นะครับผม สำหรับ วันที่ 11 เหมือนกันนะครับเป็น VP5 นะฮะจะได้รับเหรียญแฟต5หินเมกา5แล้วก็นี่เลยตาเข็มกันน้ำตกนะครับ30นะครับผม ต่อมาวันที่ 12นะฮะสำหรับ VP0 นะครับผม ก็จะได้รับในส่วนของเพชร100นะฮะ พลังกาย150แล้วก็กล่องไอเทมสีม่วง5นะครับ แล้วก็วันที่ 12 เช่นกัน VP6 นะฮะจะได้รับ เหรียญแฟต5นะครับผมกล่องประดับ1แล้วก็นี่เลยนะครับ ตาเข็มกัดโล่นะครับผม30นะครับผม วันที่ 13 VP0 นะครับจะได้รับเพชร100พลังกาย150แล้วก็กล่องไอเทมนะครับสีม่วง5ชิ้นนะครับผม ต่อมานะครับวันที่ 13 เช่นกันนะครับ VP6 นะฮะจะได้รับในส่วนของเหรียญแฟต5หินเมกานะครับผม5แล้วก็ บัตรจับระดับสูง1ใบนะครับผม ต่อมาวันที่ 14นะครับจะได้รับVP0 นะจะได้รับเพชร200พลังกาย150นะครับแล้วก็กล่องไอเทมสีม่วง5นะครับผม VP7 เนี่ยนะครับในวันที่ 14เนี่ยจะได้รับเหรียญแฟต10หินเมกา10แล้วก็ดิสกิลสีม่วงนะครับผม ต่อมาวันสุดท้ายนะครับวันที่ 15เนี่ยนะครับ VP0 เนี่ยจะได้รับนะครับเพชร200พลังกาย300นะฮะแล้วก็กล่องไอเทมสีม่วง5ชิ้นนะครับ ส่วน วันที่ 15 ของ VP7 เนี่ย คุณจะได้รับนะครับเหรียญแฟต20หินเมกา10แล้วก็ดิสกิลสีทองนะฮะ1ชิ้นนั่นเองนะครับผม ตรงนี้เนี่ยนะครับอย่างเงี้ยผมก็ยังไม่ได้กดรับใช่ไหม เนี่ยผม ล็อกมาถึง13ใช่ไหมผมก็จะมากดรับตรงนี้เนี่ยคุณจะได้รับไปนะครับผม ถ้ากดคุณมีสิทธิ์ VP คุณก็จะได้รับต่อนะครับผมแต่ถ้า VP คุณไม่ถึงคุณก็จะไม่ได้รับแค่นี้เองนะครับผม ประมาณนี้สูงสุดในนี้เขาจะแจก ไอเทมเบิ้ล2อย่างเนี่ยถึง VP7 นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่เราได้รับกลับไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพชรกับพลังกายนะครับผมถ้าเป็น VP0 นะ แต่ถ้าเป็น VP ที่ สูงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับก็จะได้รับไอเทมอื่นๆนะครับกลับมาด้วยนะครับผม ต่อมานะครับสิ่งที่ สิทธิเพิ่มเติมเข้ามานะครับสำหรับคนที่กลับมาเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็จะมี รางวัลต่อสู้นะครับ drop เพิ่ม 1.5 เท่านะครับ มีอะไรบ้างครับก็มีตะลุยด่าน PVE พาไปดู เนี่ยตะลุยด่าน PVE ก็หมายถึงด่านพวกนี้แหละที่เราเล่นกันทั่วไป นะครับผมโอกาส drop เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 1.5 นะครับผมแล้วก็ผจญภัย ก็คืออันนี้นะครับผม ลองดู โอเคนะเนี่ยมันจะได้ของมากขึ้นนะครับผม โอเคถัดไปกันเลยดีกว่านะครับ นอกจากด่านผจญภัยนอกแล้วก็มีเนี่ยครับสะสมคริสตัลตีคริสตัลก็ได้ทองเยอะกว่าเดิมแล้วก็การแข่งโปเกมอนนะครับผมหรือการเข้ายิมทีมผจญภัยนะครับศึกทาวเวอร์ลังนักล่านะครับผม บอสโลกโปเกมอนวุ่นวายเห็นไหมฮะ การแข่งโลกนะครับก็จะได้รางวัลที่มากขึ้นนะครับ รางวัล drop 1.5 เท่านะ ต่อมายังไม่พอครับยังมีอีกนะโปรโมชั่นพิเศษนะครับผม นี่ครับก็ เติมเงินครั้งแรกนะครับ60เพชรคุณจะได้รับไอเทมชิ้นนี้ไปเลยนะครับ ก็จะมีบัตรจับระดับสูงกับ แฮมเบอร์เกอร์นะเพิ่มพลังกาย60ได้2ชิ้นนะครับผม นอกจากนี้นะครับ60เพชรแล้วเนี่ยถ้าเกิด สะสมเติมเงิน300เพชรก็จะได้รับของรางวัลตามนี้นะครับ980เพชร 1,280 1,980 3,280 ก็ได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็นโปรโมชั่นนะครับราคาพิเศษนะครับผม ก็จะมีในส่วนของการ์ดรวมไอเทมพกพานะครับก็จะขายครับ10ใบเนี่ยจะขายอยู่ในราคาที่500เพชรนะครับผมแล้วก็ วัสดุที่ใช้ในการอัปเกรดนะครับไอเทมพกพาก็500เพชรเหมือนกัน10ชิ้นนะฮะ แล้วก็กล่องประดับนะครับสีม่วงนะครับ200นะครับผม แล้วก็สีทองเนี่ยนะครับ300นะครับแล้วก็ กล่องไอเทมเลเวล3กล่องอุปกรณ์อะกล่องอาวุธนะครับเลเวล3-5 อยู่ที่150เพชรนะครับอันนี้ก็จะเป็นไอเทมที่ขายให้กับคนที่กลับมาเล่นใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็น5อย่างนะ5สิ่งที่ ผู้เล่นที่ออฟไลน์ไป15วันแล้วกลับมาเล่นใหม่นะครับคุณก็จะมีสิทธิ์นะครับ ได้เขาเรียกว่านะ ได้เข้าร่วมกับ5กิจกรรมย่อยตรงนี้นะครับในระยะเวลาเนี่ย พอคุณกลับมา on ปุ๊บใช่ไหมวันที่1เนี่ยมันก็จะนับต่อเนื่องมาเลยอีก15วันนะครับผมเดินหน้าไปอีก15วันนะครับคุณจะต้องเคลียร์กิจกรรมในนี้นะครับให้จบภายใน15วันเนาะถ้าเกิดหมด15วันปุ๊บกิจกรรมตรงนี้มันจะหายไปแล้วนะครับผมประมาณนี้นะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ คล้ายๆแบบว่ารางวัล กลับมาเล่นใหม่อะไรประมาณนี้สำหรับคนที่เฮ้ยแม่งไม่ได้ออน 15 วันนะครับผมแล้ว อยู่ดีคิดยังไงก็กลับเล่นใหม่นะครับมันก็จะมีไอ้ตรงนี้เด้งขึ้นมานะครับก็หลายคนอาจจะไม่มีหรอกเพราะว่าทุกคนอาจจะเล่นกันทุกวันนะฮะ สมมติบางคนไม่ได้เล่นเลย10 วันกลับมาเล่นมันก็จะไม่มีกิจกรรมนี้มันต้อง15 วันขึ้นไปเท่านั้นนะครับผม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ